สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับ รีวิวมีดนะครับ มีดพับนะครับ สายมีดพับนะครับตะล็อกตอกแตกของเรานะครับ ไอตัวนี้สั่งมาราคาประมาณเท่าไหร่นะ300 400นี่แหละนะครับ นะเหมือนทรงเหมือนจะดี เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูพร้อมกันเลย เพราะว่าของเพิ่งมาแป๊บผมแกะออกมาจากถุงเนี่ยก็เอามาเปิดเซอร์ไพรส์พร้อมกันเลยดีกว่าเนาะ นะครับ มาเปิดเซอร์ไพรส์พร้อมกันเลยดีกว่าเป็นไง โอ้โหห่อมาดีครับ วัสดุห่อนี่ ดีครับ โอ้ตัวมีดสวยครับ ผมสั่งมาเป็นสีน้ำเงินนะฮะ สั่งเป็นสีน้ำเงินฮะ นี่เขามีอะไรมาให้เรา มีคู่มือมาให้ด้วย นี่เป็นไงล่ะ ZT Zero Tolerance Knife นะครับ นะฮะ ธรรมดาที่ไหนนะครับ บอก Made in USA ด้วยนะ นี่เป็นไง นี่ก็เป็นคู่มือนะครับของเขาฮะ อธิบายส่วนต่างๆของมีดนะครับ การเปิดด้วยหัวนิ้วมือนะครับ การเปิดด้วยตัว flipper ที่นิ้วนะครับ การปิดมีดนะครับ ปิดยังไงนะครับ การพกนะครับ พกยังไงนะครับเหน็บด้าน หลังนะครับ ด้าน rear right pocket นะครับกระเป๋าหลังด้านขวา กระเป๋าหลังด้านซ้ายนะครับ กระเป๋าข้าง กระเป๋าหน้าอะไรเงี้ยนะ สอนถึงวิธีการรับมีดนะ องศาการรับมีดที่เหมาะสมต้องทำมุม 18 ถึง 22 องศานะครับ ลักษณะการรับมีดนะครับนะฮะเลข 1 ก็คือตั้งใบไว้ทำมุมอย่างนั้น แล้วก็เลข 2 ก็ ปาดมีดเข้าหาตัวนะครับเลข 3 เนี่ยก็กลับก็เป็นด้านมีดอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็ปาดเข้าหาตัวเหมือนกันนะครับนะฮะเหมือนเลข 4 อะไรประมาณอย่างนั้นนะครับ แล้วก็บอกว่า ไอ้ตัวนี้ก็คือบอกว่า รับประกันตลอดอายุการใช้งานนะครับเนี่ย เป็นคู่มือครับ เนี่ยทำเหมือนทำมาดีนะเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า ดูซิว่า ZT จะมีอะไรดีเป็นยังไง ดู ZT ซะก่อน ZT ครับมาแล้วพระเอกของเรานะครับแป๊บๆ เป็นเหมือน พลาสติก polymer นะครับ สีน้ำเงินนะฮะทำสีก็ดูแปลกดีครับนะฮะสีดูแปลกดี วัสดุภายในนะครับที่ทำตัวโครงมีดนี่สวยนะ น่าจะเป็นอลูมิเนียมหรืออลลอยอะไรสักอย่างนึงนั่นแหละ เนี่ยโครงสวยครับดูครับ ตรงนี้ โอเคครับไม่แข็งเกินไปนะครับเหน็บได้ดึงออกง่ายครับนะฮะเป็นมีด tactical นะครับอันนี้มีปุ่มมาแล้ว2ปุ่มนะครับ เปิดด้วยหัวแม่มือได้นะครับ ตัวด้านหลังนะครับไม่มีการลื่นนะครับ ไม่มีการลื่น ตัว ด้ามของมันเนี่ยไม่มี texture ไม่มี รอยกันลื่นอะไรเลยนะครับ แต่ว่าด้วยตัวของมันก็พอจะหนืดๆอยู่สักนิดๆนะฮะแต่ว่ามันก็ยังมีลื่นอยู่บ้างนะฮะนี่มีรอยมาหน่อยหนึ่งด้วยนะเนี่ย คราวนี้ตัวร้อย เชือกหิ้วอะไรไม่มีนะครับ มีแต่ตัวเหน็บอย่างเดียวเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองเปิดใบกันดูนะครับ เปิดด้วยนิ้วก่อน เปิดยากครับตรงนี้ เปิดยากเพราะว่าทำมุมค่อนข้างต่ำไปหน่อยนะครับ นิ้วมันควานไม่ค่อยเจอครับ นะฮะตัวปุ่มต่ำไปหน่อยฮะเราจะเปิดพร้อมกันนะครับ ยังไม่เคยเปิดเลยตัวนี้ครับ โอ้ใช้ได้ครับ ใช้ได้เลยครับ ก็เปิดง่ายอยู่ครับ เปิดง่ายอยู่ฮะ ตัวมีดเนี่ยไม่มีการสแตมป์ลายยี่ห้ออะไรมาสักอย่างเลยฮะ ZT จริงหรือเปล่าไม่รู้นะ ผมซื้อมา 400-500 เนี่ยประมาณนั้นแหละ นะ นี่นะครับ แต่ก็โอเคครับ ทรงดีครับ ดูทรงแล้วทรงดีครับ ตัววัสดุทำมีดก็ ดูดีเลยนะฮะ เป็นเกรดก็ค่อนข้างดีครับนะ การสบกันล็อกกันนะครับ ของไอตัว inner lock นะฮะ ไอตัวนี้นะฮะ ทำได้ดีมากนะเราต้องบอกว่าดีมากนะ ดีมากคือไง ดูการสบกันเข้าไปนี่แบบ เต็มเต็มหน้านะครับ แล้วก็ล้นไปอีกนะฮะ เห็นไหมครับ ดีนะครับ เนี่ยเมื่อกี้เราเปิดเงี้ย ดีนะครับ เนี่ยสบกันได้ดีมากฮะ ก็คือฉะนั้นใช้งานไปไม่ต้องห่วงมีดมันจะมาพับใส่มืออะไรนะฮะ นี่มัน อ่ะดูนี่การจับครับ น้ำหนักเนี่ยจะเทไปทางฝั่งใบมีดมากกว่า เพราะว่าตัวด้ามเนี่ย เป็นพลาสติก นะครับ แต่ว่าเขาเสริมเป็นไอตัวอลอยอะไรอยู่ด้านในนะ แต่ว่าตัวด้ามเป็นพลาสติกมันก็เลยเบานะครับ เบานะครับ เบาข้อดีคือมันเบานะครับ น้ำหนักอยู่ที่ใบมีดครับ ถ้าเอาปลาเนี่ยปลาได้อยู่นะครับ น้ำหนักใบมีดดีครับปลาแล้วมันปักได้นะตัวเนี้ย แต่ถ้าแบบเป็นพวกด้ามหนักๆเนี่ยปลาแล้วโอกาสปักเนี่ยค่อนข้างยากเพราะว่ามันน้ำหนักมันอยู่ที่ด้ามเนาะ อันเนี้ยตัวใบนะเหล็กไอตัววัสดุนี่หนาครับ หนาทึบเลยฮะสวยด้วยนะครับทำมาดีนะครับเนี่ย นะดูดิหนาทึบเลย คมเนี่ยเรื่องคมนี่ไม่ต้องพูดกันอยู่แล้ว คมอยู่แล้วนะทุกยี่ห้อนี้มีดนี่คมมาอยู่แล้วนะครับ โอเค ลักษณะนะครับ การจับด้านบนมีตัวกันลื่นครับดีครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ มีตัวกันลื่นนะฮะกันลื่นทั้งตรงนี้กันลื่นนิ้วไปโดนข้างหน้านะครับ ฮะ โอเคเลยครับ ความรู้สึกที่จับนะครับ ก็ ดีในระดับหนึ่งครับ แต่ไม่ได้หนึบมือมากครับมีอาการลื่นๆอยู่นะครับ มีอาการลื่นๆอยู่ ดีในระดับหนึ่งแต่ไม่ได้หนึบมือมากนะ ฮะ เราจะลองเปิดด้วย นิ้วโป้งดูนะครับ นิ้วโป้ง เปิดด้วยนิ้วโป้งครับ โอ้ไม่ได้เดี๋ยวต้องสะบัดต้องขอพื้นที่นิดนึง ขอพื้นที่ เปิดด้วยนิ้วโป้งนะมัน ก็มีฝืดนิดนึงนะครับฝืดนิดนึงฝืดนิดนึงมันก็แต่มันต้องสะบัดหน่อยสะบัดออกไปหน่อยนึง ก็คือต้องอาศัยความคุ้นเคยกับมันนะฮะแต่ก็ไม่ได้ว่าเปิดยากอะไรก็เปิดง่ายอยู่ครับ เปิดง่ายอยู่เพราะว่าปุ่มตรงนี้ทำมาค่อนข้างสูงอยู่เราเกี่ยวเปิดนี่ง่ายอยู่ครับถ้าเปิดด้วยนิ้ว เหมือนที่ผมบอกไอ้ตรงเนี้ยมันต่ำเวลาจะเปิดด้วยนิ้วมัน เปิดยากอยู่ครับมันนิ้วมันชอบนิ้วมันหลุดนะนิ้วมันหลุดเนี่ยนิ้วมันหลุดอย่างเงี้ยนะฮะนิ้วมันหลุด นะฮะ แล้วเปิดด้วยมือเดียวแบบมือข้างนึงเจ็บเปิดด้วยมือเดียวแล้วสะบัดออกอะไรประมาณอย่างนี้ได้อยู่นะครับ ไอ้ข้อเสียที่ผม จะ กล่าวไว้สักหน่อยนึงก็คือตรงนี้นะ ไอ้ตรงนี้มันเป็น เก็บใบก่อน ตรงเนี้ยมันเป็นต้องใช้ไอ้เหมือนไขควงดาวแฉกขันเนาะเพื่อที่จะให้ มันฝืดหรือมันให้มันเปิดออกมาแบบฝืดหรือว่าแบบเปิดออกมาลื่นๆนะฮะใช้ขันเข้าขันออกได้ ไอ้ตัวนี้มันเป็นตัว ยึดน็อตแหละครับแต่มันยึดด้วยตัวพลาสติกอะเนาะการขันการยึดอะไรไปนานๆเนี่ยเราเห็นดูลักษณะเนี่ยพลาสติกเนี่ย มันเริ่มจะตัวหัวมันจะเสียมุมนะถ้ามันเสียมุมมากๆคือมันรูดถ้ามันรูดก็คือเป็นยังไงก็คือขันเข้าไปแล้วมันไม่อยู่อ่ะ นะครับ มันก็จะหมุนนะฮะหมุนทั้งแกนอะไรเงี้ยก็เนี่ยข้อเสียของด้ามพลาสติกก็จะอารมณ์ประมาณอย่างนี้นะฮะ แต่ว่าเรื่องสนิมที่ด้ามอะไรก็ไม่มีไอตัวใบตัวนี้เนี่ย ดูแล้ว น่าจะเป็นสแตนเลสนะน่าจะเป็นสแตนเลสนะครับสแตนเลส นะครับ สนิมไม่มาครับทั้งวัสดุทุกสิ่งทุกอย่างเลยยกเว้นน็อต นะครับ ไอ้พวกนี้สแตนเลสแน่ๆนะ การเปิดนะครับนิ้วเปิดยากอยู่ครับ ยังไม่ค่อยนี่เท่าไหร่นะถูกใจเท่าไหร่แต่ว่าการพกเนี่ยแนบเนียนแน่นอนเพราะมันบางครับมันบาง บางเลยล่ะโอเคเปิดด้วยหัวนี่เปิดยากต้องฝึกต้องฝึก โอเคตามนี้ครับ ZT นะครับ ZT ใช้ได้ครับพลาสติกสวยสีสวยครับ เบาบางครับ โอเคขอบคุณครับ